ตัว กระดูกสันหลัง หมอนรองกระดูกสัน กระดูกสันหลังมันเคลื่อน หมอนรองมันเคลื่อนเนี่ยมันแข็ง แล้วมันก็ลงขา ขาเนี่ย นิ่ม ก็คือมันทับเส้น อันนี้ก็แข็งหน่อยหนึ่งมันเก่ง เนี่ยทับเส้น ก็จะลงมาตรงนี้
นะครับตรงนั้นเจ็บเลย
ตรงนี้จะเจ็บปลายเท้าจะเจ็บ อันนี้จะนิ่มนิ่มนิ่มอันนี้คือเริ่มฟื้นแล้วก็เริ่มดีขึ้น ไม่นิ่มมากเท่าไหร่ยังมีคือเริ่มมีกำลังรู้สึกว่าจะมีนั่นเอง ก็จะเหลือเจ็บส่วนปลาย อันนี้ แถวนิ้วนี่เหรอ
มันตรงขวาข้างล่าง
แถวนี้เหรอ แถวนี้เหรอ
อ่าประมาณแถวๆนั้น
อ๋อแถวนี้คือ
ระหว่างนิ้วกลางไอ้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้
ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วที่สองนี่
ครับ
แถวนี้อ่ะก็คือแถว
นั่นนะครับ
ที่เรียกว่าจมูกนั่นเหรอ
ที่ปิดไว้อะ
เนี่ย
อ่าครับ
ตอนนี้เขาเรียกว่าจมูกเท้าอ่ะ จมูกเท้าทำไมหายใจไม่ได้วะเรียกจมูกเท้าได้ไง อันนี้ก็ไม่เรียกนิ้วชี้นะเขาเรียกนิ้วสอง
ไม่ต้อง
นิ้วโป้งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้า
ครับ
เพราะว่าเราไม่ใช้ เท้าในการชี้ไงเราเรียกนิ้วชี้ไม่ได้
นะครับตรงนั้นแหละที่
ตรงนี้นะ
อ่านั่น
นี่เรียกจมูกเท้าคนเขาเรียกจมูกเท้า เดิน
คือแค่เดินก็รู้สึกแล้ว
มันจะเจ็บตรงนี้เพราะว่าเวลาเราเดินมันไม่มีแรงไงมันก็จะทิ่มตรงนี้ ตรงนี้เป็นตัวลงน้ำหนัก ตรงนี้ค่อยกดเอา พอมันดีขึ้นเนี่ย
คือผมอาศัยเดินเดินเดินเอาอย่างเดียวก็
เลยถามว่า
มันไม่ได้หรอก
พอมันดีขึ้นเนี่ยทำงานได้ไหมอะไรเงี้ยทำงานยกของทำได้ เพราะว่าเวลาทำงานมันก็เหมือนได้ออกกำลังเนาะ
แต่พอเวลาเดินมันเคยชินใช่
เนี่ยก็เริ่มทำงานได้ เราก็ ไปทำงาน ได้แล้วก็มารักษาที่บอก มันก็จะหายได้เพราะว่ามันเริ่มจะกลับสู่ คนเราต้องทำงานนะ พอหยุดไปนานๆก็จะทำให้ตัวเนี้ยมันเมื่อย
เมื่อย
เราเรียกว่ามันลาม
มันเหมือนว่าทำงานมันอยู่ตัวอยู่กำลังแล้ว
ใช่คนเราทำงานยกเลอะมาเยอะ พอมาเป็นปุ๊บมันก็ไม่ได้ทำงาน ไม่ทำงานกี่เดือนนะ
เกือบเดือนแล้วครับเนี่ย
หยุดไปเดือนหนึ่ง
ถ้าเต็มอาทิตย์นี้ก็น่าจะเดือนแล้วครับ
หยุดไปเดือนหนึ่งก็เลยเหมือนกับคนเคยทำงานเราไม่ได้ทำมันจะเมื่อย
นั่นนะมันไม่มีแรง
เราก็ต้องมาเรียกมารักษาพอรักษาดีขึ้นเราก็ไปทำงานได้ไม่ใช่ว่าเป็นหมอนรองกระดูกแล้ว มันจะหายเป็นปกติไหมอย่างเงี้ยมันหายได้ ทำงานได้ทำงานยกของก็ได้ แต่ก็ระวัง ก็บริหารเนาะถ้ามันเข้าไปคืนเนี่ยถ้ามันฟื้นตัว มันก็ทำงานได้
คืนเร็วก็จะหายเร็ว
ใช่ถ้ามันฟื้นเร็วมันก็หายเร็วเราบริหารได้ นี่อะไร
เจ็บที่กดหรือว่าตรงบริเวณที่เจ็บ
อะไร
ร้าวไหม
อาจารย์รายงานข่าวด่วน
ทำไม
นั่งชักโครกได้แล้วไม่ใช่
อ๋อนึกว่าเขารวมกันได้แล้ว
<laughs> ไม่ใช่เนี่ยหมาดๆเลยอาจารย์นั่ง
ก็มันคลายไง มันคลายลมก็นั่งได้ที่บอกไงเมื่อกี้
อ๋อ
คลายซะเยอะขนาดนั้นมันก็ต้องหายอยู่แล้ว
โอ้โหตกใจเลยอาจารย์
มันอาจจะ
แบบม้วนเดียวจบเลย
เราอาจจะสบายใจที่เขารวมกันได้มั้งเลยดีขึ้น
เป็นไปได้อาจารย์
เนี่ย คือมันแข็งจริงแต่ถ้าเรากดแล้วมันขยับได้ไงหมอนรองกระดูกมันก็ ฟื้นตัวได้ ถ้ารีบหายรีบรักษาหายมันก็ เข้าคืนได้หายได้ ก็ไปทำงานได้มันไม่ใช่ว่าเป็นแล้วมันจะ ไม่หายนะอันนี้ก็โชคดีครั้งที่สองก็ มาซ้ำอีกทีนึงครั้งที่สองนี่ก็ไปทำงานได้